สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณป สี่ นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของอัลกอริทึม นะครับ อัลกอริทึมคืออะไรนะครับก็คือกระบวนการหรือขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับถ้าเกิดนักเรียนมีอัลกอริทึมที่ดีนะครับ มีกระบวนการหรือขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับนักเรียนก็จะ สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างสำเร็จ นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูก็มีกิจกรรมนะกิจกรรม มาให้พวกเรานั้นได้แก้ปัญหานะครับไปพร้อมๆกันกับครูนะครับแล้วก็ ครูก็จะมีใบงานนะครับให้พวกเรานั้นได้ไปทำ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกิจกรรมของเรานะครับมีถังทั้งหมดสามถังนะครับ มันคืออะไรนะ มาดูโจทย์กันก่อนนะครับเขาให้นักเรียนเขียนขั้นตอนในการตวงน้ำให้ได้สี่ลิตร โดยมีภาชนะเปล่าขนาดห้าลิตรกับสามลิตร นะครับมาให้ นะมาให้ ทีนี้นักเรียนนะครับจะมี ขั้นตอนนะครับในการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับในการตวงน้ำให้ได้สี่ลิตร เพราะว่าในที่นี้เขาไม่ได้ให้ถังสี่ลิตรมานะครับเขาให้ถังห้าลิตรแล้วก็ถังสามลิตรมา เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน วิธีการคิดกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนนะครับตวงน้ำใส่ถังห้าลิตรให้เต็มนะครับ ถังห้าลิตรก็จะมีน้ำเต็มเลยนะครับมีจำนวนน้ำอยู่ห้าลิตรนั่นเอง ขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สอง ว่าอย่างไรนะเทน้ำจากถังห้าลิตรนะที่มันเต็มอยู่แล้วนะครับใส่ในถังสามลิตร นะให้เต็มเหมือนกันนะครับ ถังสามลิตรก็จะมีน้ำเต็มนะครับที่สามลิตรเลยนะครับส่วนถังห้าลิตร น้ำก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ จากห้าลิตรเอาออกไปสามก็จะเหลือสองลิตรนะครับ สองลิตร ยังไม่ได้สี่ลิตรเลยนะครับไปดูขั้นตอนที่สามครับ ขั้นตอนที่สาม เทน้ำในถังสามลิตรทิ้งนะครับเททิ้งให้หมดเลยนะ ให้เหลือเฉพาะถังเปล่าๆนะครับ ส่วนถังห้าลิตรนะครับยังคงไว้นะครับยังคงไว้ ที่น้ำสองลิตรเหมือนเดิม นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ครับ ขั้นตอนที่สี่เขาว่าอย่างไรนะเทน้ำสองลิตรที่เหลือในถังห้าลิตรนี่ครับ น้ำสองลิตรนะที่เหลือในถังห้าลิตรใส่ถังสามลิตรนี่เทลงไปใส่ถังสามลิตรนะ ถังสามลิตรก็จะมี น้ำอยู่ที่สองลิตรนะครับ มีน้ำอยู่ที่สองลิตรนะ และมีพื้นที่ว่างนะใส่น้ำได้อีกหนึ่งลิตรนะครับ ส่วนถังห้าลิตรก็จะไม่มีน้ำแล้วนะครับ อ่า อ่าอันนี้คือขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนที่สี่ อ่า ยังไม่ได้สี่ลิตรเลยนะครับไปขั้นตอนที่ ที่ห้าครับ ขั้นตอนที่ห้าเขาว่าอย่างไรครับเขาบอกว่าให้ตวงน้ำใส่ถังห้าลิตรจนเต็ม นะครับอ่า ตวงน้ำใส่ถังห้าลิตรอีกครั้งจนเต็มเลยนะครับนี่ ถังห้าลิตรก็จะมีน้ำห้าลิตรนะครับ ถังสามลิตรก็จะมีน้ำอยู่ที่สองลิตรนะครับแล้วก็มีพื้นที่ว่างอีกหนึ่งลิตรนะครับเอาพอจะมองออกหรือยังครับว่าเราจะตวงน้ำได้สี่ลิตรได้อย่างไร อ่าน่าจะมองออกกันแล้วนะครับอ่าเพียงแค่ทำอย่างไรครับ อ่าเพียงแค่เทน้ำใช่ไหมครับจากถังห้าลิตร ไปที่ถังสามลิตร อ่าที่มันมีน้ำอยู่สองลิตรอยู่แล้วใช่ไหม อ่า เทไปให้เต็มเลยนะครับนี่เทไปให้เต็มเลย อ่า เทไปให้เต็มเลยน้ำในถังสามลิตรก็จะมีน้ำ สามลิตรใช่ไหมครับอ่า ส่วนถังน้ำห้าลิตร อ่าเทไปออกเทออกไปแล้วหนึ่งลิตรก็จะเหลือน้ำในถังนั้นสี่ลิตรนั่นเอง นะครับอ่าอันนี้คือขั้นตอนที่หก นะครับอ่าแล้วก็เขียนขั้นตอนเรียงลำดับแบบนี้ลงไป นะครับอ่า อ่าอันนี้ก็คืออัลกอริทึม นะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา นะได้อย่างสำเร็จนะครับตามที่โจทย์ต้องการนะครับตามที่โจทย์ต้องการนะเราต้องการให้ได้น้ำสี่ลิตร แล้วก็ตวงได้แล้วนะครับน้ำสี่ลิตร ง่ายไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจอย่างไรก็ กลับไปดูตั้งแต่แรกได้นะครับ ทีนี้ครูมีใบงานมาให้พวกเราได้ทำ นะครับ ใบงานมาให้พวกเราได้ทำ ในสัปดาห์นี้ นะครับ ทีนี้มาดูเลยใบงานของเราเป็นอย่างไร เอาก่อนอื่นนะครับให้เราเขียนชื่อนะครับเขียนชื่อนามสกุลลงไปครับ ชั้นนะครับเขียนวันที่เราทำให้เรียบร้อย นะครับ สำหรับใบงาน ในสัปดาห์นี้นะครับก็ จะเหมือนกับ คล้ายๆกันกับตัวอย่างที่ครูพาทำเมื่อกี้นะครับเขาให้เขียนขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ เขียนขั้นตอนในการตวงน้ำให้ได้สี่ลิตรนะครับ เพิ่มเงื่อนไขเข้ามาจำนวนสองถังให้ได้สี่ลิตรจำนวนสองถัง โดยมีชนะเปล่าขนาดสามลิตรนะครับห้าลิตรแล้วก็แปดลิตรเห็นไหมครับ เพิ่มมาเพิ่มมาถังหนึ่งนะครับ ก็คือถังแปดลิตรนะครับ จากนั้นให้เราทำการคิดนะครับแก้ปัญหา โดยการใช้อัลกอริทึมนะครับ แล้วก็นำขั้นตอนลงมาเขียนใส่ในนี้นะครับ ในนี้มันมีอยู่หกช่องนะครับหกช่อง หกช่องนักเรียนอาจจะคิด แก้ปัญหาได้มากกว่าหกช่องก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่พอก็ไปเขียนใส่ด้านหลังได้นะครับ เขียนใส่ด้านหลังได้ หรือบางคนนะครับอาจจะคิด ได้ขั้นตอนที่ที่น้อยกว่าก็ได้นะครับที่น้อยกว่าก็ได้นะครับ แล้วแต่วิธีคิดของใครของเรา นะครับ เราก็ ลองไปคิดแล้วก็ ทำนะครับ แล้วก็นำมาส่งคุณครู นะครับ จำนวนสองถังนะครับน่าจะถังละสี่ลิตรนะครับถังละสี่ลิตร สำหรับ วันนี้นะครับคุณครูก็ มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้แล้วก็ทำใบงาน มาส่งได้ทุกคนนะครับแล้วก็แก้ปัญหา ใช้อัลกอริทึมในการแก้ไขโจทย์ปัญหาข้อนี้ นะครับได้ทุกทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใน ใบงานถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ